ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
รัฐบาลเดินหน้าปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าจับสถานเดียว ย้ำเจ้าหน้าที่รู้เห็นละเว้นมีความผิดโทษหนักค่ะ รัฐบาลเร่งจับกุมและสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชน และยังคงพบว่าในกลุ่มเด็กและเยาวชน สูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเป็นจำนวนมาก ด้วยความเชื่อที่ผิด ทั้งความเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายเหมือนบุหรี่มวน หรือในบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีนิโคติน และปัจจุบันนี้ค่ะยังพบว่ามีการขายบุหรี่ไฟฟ้าในรูปแบบเหมือนอาร์ตทอย มีกลิ่นคล้ายลูกอม ขนมนมหรือช็อกโกแลต เพื่อล่อให้เด็กตกเป็นเหยื่อเพิ่มมากขึ้น โดยรัฐบาลเดินหน้าปราบปรามเพื่อหยุดยั้งการลักลอบผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย รวมถึงจัดการขั้นเด็ดขาดกับเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ปล่อยปละละเลยให้มีการลักลอบจำหน่ายนำเข้าหรือการรับสินบน พร้อมขอให้ผู้ปกครองและครู ช่วยการเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังบุตรหลานของตนเอง ขณะที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปิดช่องทางการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าทางออนไลน์แล้ว นอกจากนี้ค่ะกรมการแพทย์ยังได้ออกมาเตือนภัยจากบุหรี่ซอมบี้ซึ่งเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่มีการผสมยานำสลบหรือยากระตุ้นให้สลบเป็นอันตรายจนถึงขั้นหมดสติและหยุดหายใจได้ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th